เขาไม่เปลี่ยนใจแน่นอนเขา
ไปแล้วโห
เขา
เลือกพี่
เออ
เออ
เนี่ยพอเลือกพี่ปุ๊บของเข้าตัวเลยเกรงไปหมดเลยนะคะยืนนะเอามานะคะรอบเด็กน่ารักมากน้องๆนะคะถือว่าร่วมสนุกสนานกันคราวนี้เป็นรอบผู้ใหญ่
เออ โอ้โห ค่ะ
ค่ะ
เออ
แต่ผู้ใหญ่ไม่ต้องเต้นค่ะ
ครับผม
ไม่ต้องเต้นแล้วนะคะเป็นเกมเอาบอกให้เลยจะได้มาร่วมสนุกกันเป็นเกมใบ้คำทั่วไป
ค่ะ
อ่ารอบนี้เราขอผู้ใหญ่ห้าคน ใครจะขึ้นยกมือค่ะเดี๋ยวน้องมุกดาเลือกเอง
ค่ะ
ใครอยากขึ้นมาร่วมสนุกกับน้องมุกดายกมือเดี๋ยวน้องเลือกเองว่าเป็นคนไหนบ้าง
ค่ะยกมือไว้
หนึ่ง
ยกมือค้างค่ะ
ค่ะเดี๋ยวให้น้องมุกดาเลือก
เดี๋ยวมุกดาเลือกยกมือค้างสูงๆเลยค่ะมุกดาเลือกได้เลยค่ะ
สาม
จ้ะหนึ่งสอง
มาแล้ว
สี
สามแล้วค่ะสี่ค่ะและห้าค่ะ
่ ครบยังอ่ะห้า
มาห้าคนแล้วเนาะโอเคหนึ่งสองสาม
ห้า เสื้อส้ม
สี่
ไหนนะ อ๋อครบยังอ่ะ
มาไหมอีกคนหนึ่ง
พี่ไปเลยค่ะ
มาค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้า โอเคค่ะ นะคะอ่ะ
อ่ะโอเค
เดี๋ยวถามชื่อกันสักนิดหนึ่งแต่ละคนชื่ออะไรกันบ้าง
ค่ะ จ้า
สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อมะเหมี่ยวค่ะ
อ่าพี่มะเหมียว น้องชื่ออะไรคะ
ชื่อน้ำปิงค่ะ
มาปริง
น้ำปิง
น้ำปริง
น้ำปิงค่ะ
น้ำปิงอ่า
จ้า
ชื่ออะไรคะ
ชื่อตองค่ะ
โอเคค่ะพี่ตองน่าจะมาไกล
มาจากพัทลุง
โอ้โอเ
มาจากพัทลุ
พัทลุง
ค
งโอ้
อ่ะพัทลุงอ่ะ
โอ้โห
เมืองโนราพัทลุงอ่ะ
นุ่งเน่งนุ่งแกะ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 โอ้ยนี่ก็ส่งอะไรไปก็ทำทุกอย่าง
พี่
อ่ะคนต่อไปค่ะ
คนต่อไป คนต่อไปค่ะ
สวัสดีค่ะ
นิดหนึ่งค่ะ
ค่ะ
นิดหนึ่งค่ะ
พี่นิดหนึ่งจ้าคนต่อไปจ้า
ชื่อมานครับ พ่อของไบอันครับ
อ๋อ มาแล้วเจอตัวแล้ว
เจอตัวแล้ว
เจอตัวแล้ว
ผู้ทำให้เกิดเหตุตัวท็อปนี่เอง
นะคะเตรียมสินสอดเลยนะพ่อนะเตรียมสินสอดเลยนะคะอ่ะนะคะเกมนี้คือเกมใบ้คำ
อ่า จ้า ค่ะ
นะคะเราจะให้แต่ละคนนะคะเป็นคนใบ้
อืม
แล้วให้น้องมุกเป็นคนทาย
ใช่แล้ว
นะคะจะมี หมวดให้เลือก
ค่ะ
นะคะมีเวลาให้สองนาที
ใช่แล้ว
ให้หนูทาย
ถูกต้อง
ใช่ค่ะ
เป็นเกมที่หนูเล่นแย่ที่สุดในชีวิตเลยนะ
<laughs> เอ้ยถ่อมตัวแน่นอน
ไม่แน่ไม่ เออไม่แน่นะวันนี้อาจจะแบบทายเออเออใบมาปุ๊บทายได้ปั๊บ
อ่านะ
อ่า
มาดูกัน
คะ ในเวลาสองนาทีใครที่ทำให้น้องมุกนะคะทายได้ถูกต้องเยอะที่สุดก็คือได้คะแนนเยอะที่สุดนะคะคนนั้นก็รับรางวัลไปได้เลย
ใช่แล้ว
อ่า พร้อมนะคะอ่ะเดี๋ยวให้ทั้งหมดนะคะ
เดี๋ยวนะ
ไปยืนรอด้านโน้นก่อนเลยค่ะ
งั้นหนูอยู่ตรงนี้
มาเลยค่ะผู้ที่จะใบ้ค่ะตัวเองพี่พี่มะเหมี่ยวจ๋า
ทีละคนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะทีละคนทีละคน
ทีละคนค่ะทีละคน
โอเคอ่ะเดี๋ยวทุกคนยืนรอด้านนี้นะจ๊ะเดี๋ยวจะให้เลือกว่าแต่ละหมวดที่เขาจะเลือกไปได้เนี่ยคือหมวดอะไรแล้วเดี๋ยวมันจอบจะบอกให้อีกครั้งหนึ่งว่าว่าเขาหยิบขึ้นมาคือหมวดอะไรเนี่ยคะสิ่งที่เราทำได้คือทำท่าทาง แล้วก็สามารถทำเสียงก็ได้
พูดได้แต่ห้ามพูดคำในประโยคออกมา
ใช่ เออ
ถ้าพูดคำในประโยคฟาวนะคะคำไหนไม่ได้ผ่านได้เลย
ค่ะ ครับผม
น้องมุกผ่านได้คำไหนที่มันดูยากไปนะ
ได้ค่ะ หนูข้ามเองได้เลย
อ่าเราข้ามเองก็ได้ค่ะนะคะอ่ะนะคะเราจะมีทั้งหมดนะคะคนน้องมุกจ๋า
ค่ะ
นะคะจะมีทั้งหมดห้าหมวดด้วยกันนะคะให้น้องมุกนะคะเป็นคนทาย
ใช่ค่ะ
นะคะเราจะเริ่มกันทีละคน
ใช่แล้ว
เริ่มทีละคนขอคนแรกค่ะขอคนแรกค่ะ
เดี๋ยวให้เลือกก่อน หมวดหนึ่งถึงห้าเลือกหมวดที่สามนะจ๊ะ
อ่า หมวดที่สามค่ะคนแรกชื่อน้องอะไรนะลูก
น้ำปิง
น้ำ น้ำอิงเดินมาด้านหน้าเลยค่ะ
มาเลยนะคะจะมีเวลาให้คนละสองนาที
น้องมุกดาพร้อมนะคะ เป็นหมวดอะไรคะ
หมวดอาชีพ
หมวดอาชีพค่ะด้านล่างถ้ารู้แล้วอ่าสองนาที
เราไม่ต้องช่วยเขา เออ โอเคไหมคะ คือ คือจะพูดเป็นประโยคก็ได้ค่ะ แต่ว่าจะพูดอะไรมาก็ตามห้ามมีคำที่อยู่ในอาชีพนี้
เออ อ่า
โอเคเป็นท่าทางก็ได้ พูดเป็นคำก็ได้ เป็นประโยคก็ได้นะคะ มีเวลาสองนาทีนะจ๊ะ ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มค่ะ
รักษาคนหมอ
อ่าสอนนักเรียนค่ะ
ครู คุณครู
สองค่ะ
เอ่อ
อะไรคะ
อยู่บนเวทีค่ะ แล้วก็
นักร้อง
ถูกค่ะสามค่ะนักร้อง
แล้วก็
ทหาร
สี่ค่ะ
ปักปักอ่าข้าวค่ะ
ทำไร่ ทำไร่ทำนา
อีก
ชาวนา
ถูกต้องค่ะ
เวลาไฟลุกๆค่ะ แล้วก็มีน้ำ
มีน้ำ ไปภูเขามีน้ำ
อ่ะ
ไฟลุกดับเพลิง
ฉีด
ถูกต้องค่ะ
อ่ารับใช้ประชาชนนะคะ
ตำรวจ
ถูกต้องค่ะ
บืนบืน
บืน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 
ชะ
ขี่มอเตอร์ไซค์
อาชีพ
ขับแท็กซี่
ชะ ชนะในภาษาอังกฤษอะค่ะ
ฮะ
ไม่เอาภาษาอังกฤษ
ชนะ
ช่างช่างภาพ
นะคะ
ชนะในภาษาอังกฤษอะค่ะ
อะไรนะ
ชนะ
วิน วินมอเตอร์ไซค์
ห้ามห้ามใช้คำทับทับศัพท์ภาษาอังกฤษก็ไม่ได้นะคะอ่ะคำต่อไปค่ะ
อ่า
พี่วินมอไซค์
ถูกต้องค่ะ
ก็พี่เป็นอะไรอยู่อะค่ะ
เป็นนักแสดง
อีกอย่างหนึ่งค่ะ เรียกอย่าง
อีกอย่างหนึ่ง
ดดารา
ถูกต้องค่ะ
แล้วก็อยู่บนเครื่องบินนะคะ เป็นเอ่อ
อ่าคนขับเครื่องบิน
ไม่ใช่ค่ะ
อีกอย่างหนึ่ง
นักบินอวกาศ
อีกอย่างหนึ่ง
เอ้ยไม่ใช่เครื่องบิน เดี๋ยวนะ คนคนคนอะไรวะอะข้าม
อีก ข้ามอ่ะ
เอ่อสวัสดีเวลาแบบเอ่อโรงแรมอะค่ะเราก็ต้องมี
อ่าโรงแรม หมดเวลา
น้ำปิงคือไปไวมาก
เออ
ไปไวมากแล้วไหนบอกทายไม่ค่อยได้ไงไม่เก่งไง
เออแล้วเดี๋ยวอยู่บนเครื่องบินตอบว่า
ไม่
แอร์โฮสเตส
อ๋อแล้วนี่คุณจะบอกว่าเมื่อ
นักบินอวกาศ
เมื่อกี้น้องมุกอยู่ตรงโน้นนะคะ
เออค่อยๆมาเรื่อยๆ
ทายไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเดี๋ยวไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ
ไม่อยากตอบไม่ได้ไง
เออนะคะ
หนูก็แบบเออ
อ่ะ ได้ไปทั้งหมดนะคะแปดคำแปดคะแน
เก่งมากๆค่ะทั้งน้องน้ำปิงแล้วก็น้องมุกด้วยนะคะคนต่อไปจะเลือกหมวดไหนนะคะหนึ่ง
น
สอง สี่หรือว่าห้า หมวดที่สี่
หมวดที่สี่ค่ะต้องพูดให้ฉะฉานและชัดเจนนะคะเพื่อคะแนนของเราพูดให้ฉะฉานและชัดเจน หมวดที่สี่น้องดีใจเลยได้หมวดนี้มา
อ่าดีใจ
หนูว่าน่าจะเสียใจแล้วตอนเนี้ย
คล้ายๆกับว่าจะเป็น
ได้เป็นหมวดของ
หมวดการ์ตูน
การ์ตูน
เออทำเสียงได้
เออ เออ
ใบเป็นประโยคเป็นถ้อยคำ
ยากมากเลยนะ
ทำทำท่าทางอะไรได้หมดน่ะ
ท่าทางก็ได้โอเค
การ์ตูนคำไหนไม่ได้ข้ามได้ค่ะ
เออ เวลาพูดให้เสียงดังฟังชัดน้องมุกเขาจะได้ฟังชัดเจนแล้วถ่ายได้
มีเวลาสองนาทีถ้าเกิดพร้อมแล้วจับเวลา
มันยากจริงๆ
หนู หนู
หนู
ทอมแอนด์เจอรี่
ไม่ไม่ไม่เออที่ตัวสีแดงแล้วก็มีสีดำ
ตัว
หนูหนูตัวสีแดงสีดำ
ที่ว่าให้เลือกอะเป็นหูหมูมันพี่
เออเป็นหูใหญ่ๆหูใหญ่ๆเป็นหูใหญ่
ดิสนีย์ดิสนีย์ใช่
มิกกี้เมาส์
ๆถูกต้องค่ะ
ใช่ เออย้อน time machine time machine
โดเรมอน
ถูกต้องค่ะ อันไหนยากข้ามได้
ผ่านไป
อ่ะ
นักสืบ
โคนัน
ถูกต้องค่ะ
แบบนี้
ซูเปอร์แมน
ไม่ไม่
อีกอันหนึ่ง
ไอไอไออะไรวะ
การ์ตูน
อะไรวะ สีแดงๆใช่ไหมนึกออกมันอยู่ในหัวข้ามก่อน
ข้ามข้ามข้าม เออ Let it go
Power Ranger Let It Go
Let it go เจ้าหญิงน้ำแข็ง
ชุดชุดสี
เอล
เจ้า
ฟ้า
ซ่า เอลซ่า
ถูกต้องค่ะ
ไอ้รอยยี่นี่ เออมีสีส้มๆเจ็ดลูกต้องรวมให้ได้เจ็ดลูก
สีส้ม
ดราก้อนบอล
อ่าถูกต้องค่ะ
ไม่ไม่รู้จักเออ
อุลตร้าแมนนึกออกแล้วเมื่อกี้อุลตร้าแมน
อ่าโอ้โห
ข้ามข้ามข้ามที่ว่าตัวยืดตัวยืดตัวยืด
ข้าร้อน ตัวยืด
ยืดแขนได้หมวกตัวใส่เสื้อสีแดงหมวกสีเหลืองตัวยืดอ่ะพี่
ใส่เสื้อสีแดง หมวกเรือ
ที่มันมีสามมีครอบครัว
หมีเหรอ
เรือเรือ
มีเมียตัวยาวๆ
มีมีเรือเรือโจรสลัดนั้น
เรือโจรสลัด
เรือ
โจร
นั้น
โจรสลัด
สลัด
มันมีเรือโจรสลัดกันนั้น
ตัวสีแดง ลูฟี่ ลูฟี่
ชื่อการ์ตูน
ไม่ใช่เป็นการ์ตูนการ์ตูน ชื่อการ์ตูนอะไร
แต่ตัวละครถูกใช่ไหมชื่ออะไรวะ อะไรวะจำไม่ได้เอ้า
หมดเวลา เฉลยปลาบูทองนะคะ
ไอ้
อะไรอ่ะ
วันพีช
อ๋อวันพีช
แต่หนูพูดชื่อเขาถูกนะ
แล้ว ใช่ชื่อตัวชื่อตัวการ์ตูนถูกแล้วแล้วได้ไปหกคำหกคะแน
เออ ใช่ เย้โอ้ดิฉันก็ลุ้นตามนะ
น เออแล้วเมื่อกี้ชอบมากคือมีความแบบติดค้างในใจ
เออ
จำได้ character นี้ตัวการ์ตูนนี้แต่ว่ามันติดอยู่ที่ปาก
เออ
ใช่แต่หนูก็ตอบ
แล้วไปนึกได้ไปนึกได้ทีหลัง
เออแล้วก็ย้อนมาตอบอุลตร้าแมน
ย้อนกลับมาตอบเออ ชอบมากเก่งมากๆได้
นะได้ได้ อ่ะคนต่อไปค่ะ
เหลือหมวดที่หนึ่ง สองแล้วก็ห้าค่ะ พี่เลยจ้ะเชิญเลยค่ะ
มันล้นไปเรื่อยๆอ่ะ
มาเลยค่ะเอาหมวดไหนจ้าหนึ่งสองหรือห้าหมวดที่สอง
สองค่ะ
คุณมีเวลาสองนาทีเช่นเดียวกันนะคะจะพูดทีละคำก็ได้พูดเป็นประโยคก็ได้ร้องเสียงออกมาก็ได้นะคะแต่ว่าห้ามมีคำนี้อยู่ในคำใบ้นั่นเองนะคะ
เป็นหมวดของ
หมวดของกีฬา
กีฬาค่ะทำท่าทางได้นะคะกีฬาโอเคพร้อมนะคะจับเวลาสองนาที
ใช่ อ่า
อ่ะตรงกลางนิดนึงตรงกลางนิดนึงอ่า
ค่ะ เดี๋ยวจะมองไม่เห็นแล้วเดี๋ยวเชื่อไหมเดี๋ยวสักพักหนึ่งน้องมุกเนี่ยจะขยับมาใกล้ๆ
พร้อมแล้วจับเวลาค่ะ
ที่ under แล้วก็มีตบ
วอลเลย์บอล
ถูกค่ะ
ที่ตีไม้ยาวๆแล้วก็
เออ
แบดมินตัน
ไม่ไม่ใช่ไม้ยาวๆแล้วก็ตีลงรู
บาสเอ้ย เทนนิส
ใส่พูดใส่ไม้พูดใส่ไม้
แบดมินตัน แบดมินตัน
ที่ที่มันลูกกำๆแล้วตีมันลูกลูกลูกลงรู
ตีมันลงรู
กอล์ฟ
อ่าถูกต้องค่ะ
ไอ้
เออ
ใช่
แบดมินตัน
ถูกต้องค่ะ ไปเร็วลูก
โยนลูกลูกบอลใหญ่ๆโยนลูกบอลใหญ่ๆให้มันให้มันแต่ละแถวมันลง
เออ โยนลูกบอลใหญ่ๆพูดใส่
บาส
ไม่ใช่ พูดโยนโยนลูกบอลใหญ่ๆที่มันให้มันให้ให้ที่แบบกลิ้งกลิ้งให้ให้ล้มหมดเลยอ่ะ
เบ เบเบโบลิ่ง
อ่าถูกต้องค่ะเรียกพินนะคะไม่ใช่ขวด
โอ้มันไม่ใช่ลูกบอลนั่นน่ะลูกเหล็ก
เอาข้ามไปก่อน ที่เตะกับเท้าลูกที่ตี
เออแต่กระทะ
ตะกร้อ
ลูก
ถูกต้องค่ะไปเออทำท่าไปด้วยเราก็ทำท่าไปด้วย
แล้วก็วิ่งเอาอันนี้ก่อนดีกว่า
อะไรอะไร
ที่ที่เล่นที่เล่นอันนี้อันนี้ที่ว่าที่ว่า
พูดใส่ไหม
กีฬาเล่นกีฬาตีบนโต๊ะไอ้ลงโต๊ะ
ปิงปอง
เออถูกต้องค่ะ
ว่ายน้ำ
เออถูกต้องค่ะ
ต่อยมวย
ไม่ใช่หมุนหมุนหมุนปั่นไอ้ไม่ใช่เขาเรียกอะไรอ่ะที่ที่ขี่
ฟ้าวิอ่าห้ามมีคำในประโยค
เอาอันนี้ที่คว้างคว้างลูกเหล็กใหญ่ๆให้มันไปโดนอีกลูกนึง
เปตอง
อ่าถูกต้องค่ะ
เออที่สวนกันตีอีกฝ่ายตรงข้ามให้ได้ สวนกันแล้วเอาผ้าตีตีเขาได้
สวน เอาผ้าตี
เอา
ใช่
เอาผ้าตีหมดเวลาเอาผ้าตีด้วยเหรอ
ผ้าตี
ลิงชิงบอลเหรออะไรอ่ะ
ผ้าตีอะไรอ่ะ
วิ่งเปรี้ยว
วิ่งเปรี้ยว
วิ่งเปี้ยวใช้มือไม่ใช่หรอแปะแปะมือกันอ่ะ
เออ เอาที่บ้านแถวบ้านเขาเล่นแบบเออ
หาดใหญ่หาดใหญ่เราใจผ้าเรามีผ้าเยอะ
อ๋อโอเคโอเค
เอาผ้าตี
โอเคโอเค
นะคะอ่ะได้ไปทั้งหมดนะคะแปดคำแปดคะแน
เออ เก่งมากพี่มะเหมี่ยวเอาไปยืนรอ
น คนต่อไปเลยค่ะคนต่อไปเลยค่ะเลือกหมวดเลยค่ะเลือกหมวดเลย
มาเลยค่ะ หนึ่งหนึ่งหรือห้า หมวดที่หนึ่งค่ะ
หมวดที่หนึ่งนะคะเป็นเกี่ยวกับ
สัตว์ค่ะ
พร้อมแล้วจับเวลา เฮ้
ฮะ
เฮ้
เสือ
ถูกค่ะ
ไก่
ทำเสียงได้นะ
อูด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 
หมู
ถูกต้องค่ะ
กาบกาบกาบ
เป็ด
ถูกต้องค่ะ
คอยาวคอยาว
ยี ยีราฟ
ถูกต้องค่ะ
พี่มุกเลี้ยงอยู่
หมา
ไอ้
ถูกต้องค่ะ
ขันตอนเช้า
ไก่
ถูกค่ะ
เอ่อ
ทำท่า
พาลูกจริงพาลูกมีลูกมีลูกมีถุงมีถุง
มีลูก
จิงโจ้
ถูกต้องค่ะ
เอ่อข้ามดีกว่า
ลุ้นมาก
ชอบทำรัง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 มันมันมันร้าย
นก ทำรัง มันร้ายหนู
มันร้ายอ่ะ
เจี๊ยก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 
เจี๊ยกไก่เจี๊ยกลิง
มัน เจ๊กเจ๊ก
ลิง
มันร้ายด้วยอ่ะ
ทำทำรังด้วยเหรอ
ยี่ยี่ยี่
ฮี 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 ฮีโอ้มาจะถึงแล้วค่ะ
มา
เออมา
มันร้ายเหรอมา
เอ่อ อยู่อยู่อยู่ในอ่าง
เป็ด
ไม่ใช่อยู่ในอ่าง
ปลา
อยู่ในอ่าง
ตัวใหญ่ๆมีมีมีเกล็ดที่หลังอะ
มีเกล็ดที่หลัง
พึ่งปลา
นางเงือกเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่มีเกล็ดที่หลัง
ตัวใหญ่ๆอยู่ในอ่างมีเกล็ด
หมดเวลา
จระเข้
ตัวอะไรนะ
จระเข้อยู่ในอ่างเหรอ
เดี๋ยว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 
จระเข้อยู่ในบ่อไหมอะ
ระหว่างระหว่างรอระหว่างรอว่าได้คะแนนเท่าไหร่
จระเข้อยู่ในอ่าง
เอออ่ะเก้าคำเก้าคะแนนคนสุดท้ายค่ะมาเลย เป็นหมวดอะไรคะ คนสุดท้ายมีเวลาสองนาทีนะจ๊ะ คนสุดท้ายและหมวดสุดท้ายของเรา นะคะพร้อมนะคะน้องมุกดาเป็นหมวดของ
หมวดจังหวัดค่ะ
จังหวัดพร้อมแล้วจับเวลา
ตายตายตาย
พูดเลยจับเวลาแล้วค่ะ
จังหวัด
เอ่อจังหวัดที่เด็กไปเล่นน้ำอะครับ
เด็กไปเล่นน้ำ
มีคำว่าอะไรครับ เอ่อข้ามข้ามข้ามครับ
ข้ามอ่ะ
จังหวัดที่ตอนนี้เอ่อเป็นผู้นำประเทศอยู่ครับ นครอะไรครับ
จังหวัดที่เป็นผู้ ฮะ
เฝ้าเอาคนต่อ
โอ้
อ๋อครับขอโทษ
ไป
โย
ครับ
ตาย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 
เอ่อ
เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย
จังหวัดจังหวัดเอ่อจังหวัดที่อยู่ทางภาคเหนือครับที่ว่าเป็นเอ่อ
เชียงใหม่
ไม่ใช่ครับเอ่อ อะไรเนาะ
เชียงใหม่เชียงรายเชียงของ
เดี๋ยวเดี๋ยวฉันช่วยเดี๋ยวฉันช่วย
เอ่อ
มีพ่อแล้วต้องมีอะไร
เออมีพ่อแล้วต้องมีอะไร
แม่สาย
แม่อะไรครับแม่อะไรแม่อะไร
เอาจังหวัดแม่อะไร
แม่ฮ่องสอน
ถูกค่ะไป
โอเคครับ เออ จังหวัดที่มีรถม้าครับ
รถมา ไม่เคยไป
รถ
หนาวมากอะไรจังหวัดอะไรที่มันหนาวมาก
<laughs> หนาวมากอะไรหนาวมาก
เชียงใหม่
ไม่ใช่ครับเกือบแล้วเกือบแล้วลงมานิดนึง
อันเนี้ย
ลำ
ลาลำอะไรลำอะไรที่ต้นไม้มัน
ลำอะไร
ลำ
มีอะไร
จังหวัดลำจังหวัดลำอะไรลำอะไร
ลำอะไรลำอะไร ลำอะไรต้นไม้ก็เรียกอะไร
ลำอะไร
ลำปาง
โอเค
เออ
จังหวัดชื่อชื่อชื่อ
ชื่อน้อง
ชื่อ
มุกดาหาร
อ่าถูกต้องครับ
เออ
เอ่อจังหวัดที่ ขนมหม้อข้าวหม้อแกงครับ
ขนมหม้อแกง
ขนมหม้อแกงหม้อแกง
มีน้ำตาลเยอะ
น้ำตาลเยอะ
ชามชาม
ชะอำชะอำ
ชะอำ
อ่าชะอำอยู่จังหวัดอะไรชะอำ
ไม่รู้
<laughs>
หมดเวลา
จังหวัดหนูไม่ได้เลย
เพชรบุรีอ่านะคะและได้ไปสามคำสามคะแนน
เพชรบุรี อ่า เก่งทุกคนจริงๆเก่งทุกคน
เก่งทุกคนนะคะ
และคนที่เก่งที่สุดคือน้องมุกดา
จริงพยายามพยายามสุดเลยและผู้ที่ชนะของเราได้ไปเก้าคำเก้าคะแนนค่ะ
โห จริง พยายามสุดๆ
นะคะมาเลยค่ะ
ใครใครใครชนะคะอ๋อ
นิดหนึ่งค่ะ
พี่นิดหนึ่ง
พี่นิดหนึ่งนะคะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะพี่นิดหนึ่งนะคะ
จ้า จ้า
ได้รับของรางวัลนะคะเดี๋ยวให้น้องมุกดามอบให้รับไปเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ้าวขอเสียงปรบมือหน่อยจ้าเก่งทุกคนนะจริงเก่งทุกคน
อ่านะคะ อ่ะที่เหลือเดี๋ยวรับของรางวัลด้านล่างนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวรับของรางวัล
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ด้านล่างค่ะที่เหลือรับของรางวัลด้านล่างนะคะขอบคุณค่ะเดี๋ยวรอถ่ายรูปด้านล่าง
ขอบคุณค่ะ
ด้านล่างเลยจ้าเดี๋ยวด้านข้างจ้า
นะจ๊ะ อ่า ขอบคุณค่ะอ่ารับของรางวัลได้เลยจ้ะเดี๋ยวช่วงนี้จะเป็นช่วงท้ายแล้ว
ครับผม
นะคะเดี๋ยวให้น้องมุกโหเป็นไงสนุกสนานไหมคะน้องมุกวันนี้
สนุกมากๆเลยค่ะวันนี้
โอ้โหนะ น่ารักมากๆเลยเดี๋ยวให้น้องมุกฝากผลงานสักนิดหนึ่งในช่วงท้ายนี้นะคะ
ค่ะ
ได้ค่ะยังไงมุกก็ฝากติดตามนะคะละครบ่วงวิมาลากำลังจะ on air แล้วค่ะวันจันทร์อังคารนี้แล้วก็มีละครอีกเรื่องหนึ่งของมุกที่กำลังถ่ายทำอยู่ก็คือเพตานฤมิตค่ะก็คิดว่าน่าจะได้ดูกันเร็วๆนี้เหมือนกันยังไงวันนี้มุกก็ขอขอบคุณทุกๆคนมากเลยนะคะที่มาหากันมาร่วมสนุกกันแล้วก็อยากจะขอบคุณโตโยต้าทั้งสอง dealer มากๆเลยที่วันนี้เชิญให้มุกได้มาร่วมก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
น่ารักมากๆและขอเสียงปรบมือกับน้องมุกดานรินทร์รักด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ น่ารักมากๆเดี๋ยวน้องมุกดาได้ไปพักผ่อนนะคะสำหรับใครที่บอกว่านะคะอยากจะถ่ายรูปรอสักครู่เดียวเท่านั้นนะจ๊ะ
จ้า